สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูวิธีการสำรองลายนิ้วมือจากเครื่องสแกน อีกเครื่องหนึ่งไปสู่อีกเครื่องหนึ่งนะครับ โดยเราจะใช้ USB ในการคัดลอกข้อมูลนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็จะต้องมี USB Flash Drive ที่ทำการ format เป็น Flash 32 ไว้นะครับ วิธีการก็คือ เมื่อเรามีเครื่องสแกนลายนิ้วมือต้นฉบับนะครับ อาจจะเป็นเครื่องที่ 1 ที่เราใช้เก็บลายนิ้วมือ ให้เราเข้าสู่เมนู ตรงนี้ผมล็อกอินเข้ามานะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ใช้ USB นะครับ Flash Drive เสียบเข้าไปที่ด้านข้างของตัวเครื่องสแกน จากนั้นเลือกมาที่เมนู จัดการ USB กดเข้าไปนะครับ ภายในก็จะพบกับเมนูย่อย คือดาวน์โหลด USB อัปโหลด USB แล้วก็ตั้งค่าดาวน์โหลด ให้เราเลือกมาที่ดาวน์โหลด USB นะครับ แล้วก็เลือกมาที่ดาวน์โหลดข้อมูลผู้ใช้ กดโอเค ให้เครื่องคัดลอกข้อมูลจนขึ้นคำว่าโหลดข้อมูลสำเร็จ จากนั้นกด ESC ออกมานะครับ เราก็จะได้ข้อมูลของ User แล้วก็ลายนิ้วมือถูกเก็บไว้ในตัว USB Flash Drive แล้วนะครับ แล้วเราจะใช้ USB นี้ไปทำการอัปโหลดเข้าเครื่องสแกนเครื่องอื่นๆที่เราต้องการนะครับ และที่เห็นอยู่นี้ก็คือเครื่องสแกนลายนิ้วมือที่เราจะเอาลายนิ้วมือ ที่ดาวน์โหลดจากเครื่องก่อนหน้านี้นะครับ มาทำการอัปโหลดขึ้น ให้เราเอา USB Flash Drive เสียบเข้าที่ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ จากนั้นรอให้สัญลักษณ์ของตัว USB โผล่ขึ้นมานะครับ เข้าไปสู่เมนู เลือกไปที่จัดการผู้ใช้จัดการ USB นะครับ เลือกมาที่อัปโหลด USB ครับ จากนั้นก็เลือกมาที่อัปโหลดข้อมูลผู้ใช้ กดแล้วรอสักพักนะครับ ข้อความก็จะขึ้นว่าอัปโหลดสำเร็จ ตรงนี้คือเรียบร้อยแล้ว กด ESC ออกมานะครับ ผมจะลอง test ดูนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการคัดลอกลายนิ้วมือผ่านตัว USB จากเครื่องหนึ่งมาสู่อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ